เคสวัสดีค่ะ พบกับอีฟอีกแล้วนะคะ Toyota โคราช1988 นะคะ สาขาบายพาสนะคะ วันนี้นะคะอีฟก็จะพาพี่ๆทุกท่านนะคะ มารู้จัก Hilux Travo ตัวใหม่ของเรานะคะ ในรุ่นของ Standard Cab หรือตอนเดียวนั่นเองนะคะ หรือว่ารถนายหัวนั่นเองนะคะ ตอนนี้นะคะคันที่จอดอยู่นะคะ จะเป็นสีเทาใหม่สีเทา Ash นะคะ ตัวนี้เกียร์ออโต้ราคา 826,000 บาทนะคะ เกียร์ธรรมดาราคา 774,000 บาทนะคะ Travo นะคะของเรามีอะไรดีมีอะไรเด่นนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูนะคะ และที่ Toyota โคราช1988 ของเรานะคะ ส่งมอบตอนเดียวแบบนี้ไม่ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะว่าชุดแต่งของเราเป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเริ่มต้นจากรุ่น Standard Cab นะคะ ตัวที่ธรรมดาธรรมดายังไม่ได้แต่งนะคะ ตอนนี้นะคะรถนะคะก็จะมาเป็นหน้าแบบนี้นะคะ กระจังหน้าสีเทาดำแบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ พร้อมกับนะคะระบบใหม่ที่เข้ามาใน Toyota ของเราเลยนะคะ ก็คือระบบตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวเซ็นเซอร์นะคะที่จับนะคะ จะมีแบบใหม่เข้ามาก็คือ เวลารถคันหน้าเคลื่อนตัวค่ะ ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ที่ช่วยเตือนนะคะ ให้เราทราบว่ารถคันหน้าเคลื่อนตัวแล้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ที่ตรวจสอบป้องกันสิ่งกีดขวางให้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นออปชันใหม่นะคะ ที่เข้ามาใน Hilux Travo ของเรานั่นเองค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะด้านหน้า ตัว Hilux Travo ตัว Standard Cab นะคะ ก็คือด้วยว่าหน้าที่เป็นแบบนี้กับตัว ซุ้มเขี้ยวแบบนี้นะคะ แล้วก็จะยังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้เนาะ น่าจะเป็นหน้าดำแบบนี้ปกตินะคะ แต่มีเซ็นเซอร์ให้แล้วนะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้ 2 จุดนะคะ เดี๋ยวพามาดูด้านข้างค่ะ ด้านข้างของรถนะคะ ความกว้างของซุ้มล้อนะคะ จะมีขนาดใหญ่มากกว่า Revo นะคะ ตัวนี้จะกว้างกว่า Revo อยู่ไม่เท่าไหร่ แต่ว่าก็มีความกว้างอยู่เช่นกว่า Revo นะคะ ส่วนล้อกระทะนะคะ จากตัวเดิมนะคะ ที่เป็น Revo เนี่ยจะให้ขอบ 16 ถ้ามาใน Travo เนี่ยจะเป็นขอบ 17 แล้วนะคะ แต่ว่ายังเป็นล้อกระทะเช่นเดิมนะคะ เดี๋ยวพามาดูด้านหลังค่ะ เดี๋ยวดูด้านนี้ก่อน ตัวนี้สัญลักษณ์ Hilux นะคะ 2.8 นะคะ 204 แรงม้านะคะ ตัวนี้ก็ มีมาให้โดดเด่นเช่นเดียวกัน แต่ว่าเป็นสีดำเงาแล้วนะ จากแต่ก่อนจะเป็นสีโครเมียมนะคะเดี๋ยวมาเรื่อยๆค่ะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังของกระบะนะคะ ตัวนี้กระบะของเรายังคงความเป็น ตะขอเกี่ยวให้เช่นเดิมนะคะ มีที่ยึดจับให้เช่นเดิมนะคะ ตามสไตล์ตอนเดียวนะคะ เอาไว้ขนของนะคะ ล้อกระทะเนาะ ด้านหลังค่ะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังตัวนี้นะคะ Travo นะคะ ให้กันชนท้ายมาแล้วนะคะ ในรุ่นที่ยังเป็น Revo เนี่ยไม่มีกันชนท้ายเนาะ แต่คันนี้ Travo เราให้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นกันชนท้ายนะคะ ขนาดใหญ่พร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยนะคะ ถึง 4 จุดนะคะ ให้มาเลยนะคะ พร้อมกับนี่ค่ะ กล้องถอยหลัง กล้องถอยหลังที่ Travo นะคะ ให้มาแล้วนะคะ ในรุ่น Revo เรายังต้องมาดัดแปลงใส่เนาะ แต่ว่า Travo ให้มาเรียบร้อยนะคะ เช่นเดิมค่ะ สัญลักษณ์สีดำเงา นะคะ Travo นะคะ ตัวนี้นะคะขับเคลื่อน4ล้อของเรานะคะ ย้ำก่อนนะคะว่าเราจะไม่ได้เรียก 4 wheel drive เหมือนแต่ก่อนแล้วเนาะเราจะเรียกว่า 4 Tech นะคะ ต่อไปนี้นะคะ Toyota Hilux Travo ทุกรุ่นที่เป็นขับเคลื่อน4ล้อนะคะ จะเรียกว่า 4 Tech เนาะ ดูค่ะกันชนด้านท้าย ส่วนไฟถอยนะคะ เป็นปกตินะคะในรุ่นของ A1 นะคะ ด้านนี้นะคะจะเป็นไฟถอย ไฟถอยด้านเดียวอีกแล้วนะคะ A1 ของเรานะคะ ตัวนี้ไฟถอยค่ะ ส่วนมาด้านนี้ค่ะ ด้านนี้จะเป็นไฟตัดหมอกนะคะ ตัวนี้ ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวอีฟจะไปเปิดให้ดูในคันที่ตกแต่งแล้วนะ คันนี้นะคะก็คือคันที่ยังไม่ได้ตกแต่งนะคะ ยังเป็นคันเดิมๆที่ยังไม่ได้ เขียนคิ้วเติมหน้าเสริมความหล่อนะคะ เดี๋ยวอีฟจะพาไปดูคันที่แต่งแล้วค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับ Hilux Travo Standard Cab ที่ตกแต่งเรียบร้อยแล้วนะคะ จะหล่อเท่แค่ไหน นี่ เรียบร้อยนะคะ โชว์รูมของเรานะคะ ได้ทำการจัดแต่งเสริมเรียบร้อยนะคะ แต่งอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวอีพามาดูนะคะ อย่างแรกนะคะ ตัวกระจังหน้าคำว่าโตโยต้านี้ จากที่เป็นสีดำดำด้านนะคะ เราทำให้เป็นสีดำเงา ตัวนี้ทำเป็นสีดำเงาเรียบร้อย ดูดีมี ฐานะขึ้นมาทันทีเลยนะคะ และมาด้านล่างนะคะ ตัวนี้ ใส่หน้าโอเวอร์แลนด์มาให้นะคะ ตัวนี้เราทำเป็นหน้าโอเวอร์แลนด์มาให้แล้วนะ ตัวนี้นะคะ ตัวกันชนด้านล่างนะคะ เราเสริมตกแต่งให้เป็นหน้าโอเวอร์แลนด์เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมกับมีไฟตัดหมอกให้แล้ว ใส่ไฟตัดหมอกไปนะคะ น้องก็ดูดีขึ้นมาเลยทีเดียวนะคะ เซ็นเซอร์มีอยู่แล้วเนาะ และตรงนี้ค่ะ อิฟจะเรียกว่าเขี้ยวแล้วกันเนาะ จากเดิมนะคะที่เป็นเขี้ยวดำด้านธรรมดานะคะ ตอนนี้เราใส่เขี้ยวแบบโอเวอร์แลนด์ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้พอแต่งปุ๊บหน้าตาน้องก็ดูดุดันขึ้นมาทันที ดูเท่ขึ้นมาเลยเห็นไหมคะ Travo ของเราเท่เลยนะอ่ะเดี๋ยวพามาดู รองเท้าน้องกันค่ะ รองเท้าน้องจะสูงเหมือนรองเท้าเซลล์ไหมเดี๋ยวมาดูกัน อ้าวด้านข้างมาแล้วจ้าซุ้มล้อค่ะ ตัวนี้เราใส่ซุ้มล้อโอเวอร์แลนด์มาให้แล้วนะ เป็นซุ้มล้อนะคะของแท้นะคะ สีดำด้าน ใส่เพิ่มเติมให้น้องนะคะ น้องดูมีกล้ามขึ้นมาเลยเห็นไหมดูใหญ่ขึ้นมาเลย พร้อมกับนี่จ้ะ เห็นไหมใส่ล้อแม็กขอบ 16 มาให้ ดูเท่นะคะ พร้อมกับยางนะคะ ที่สามารถพร้อมลุยตะกุยดินไปกับนายหัวได้เลยนะคันนี้นะคะก็คือตกแต่งให้เรียบร้อยใส่ยางแบบนี้ให้เรียบร้อยนะคะ มาดูอีกด้านค่ะ บันไดข้างค่ะ ใส่บันไดข้างเหล็กให้แล้ว เหล็กเลยนะ เป็นบันไดข้างเหล็กแบบตะแกรงนะคะ ตัวนี้ใช้งานได้จริงสามารถเหยียบปีนป่ายขึ้นรถนะคะ ตะกุยได้นะคะ แข็งแรงทนทานแน่นอนนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็ใส่มาให้แล้วเช่นเดียวกันนะคะ ยางขนาดใหญ่แบบนี้นะคะ เทมาโฟรเทคของเรานะคะ ก็คือดูเท่ลงตัวมีมิติมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวอีฟพาไปดูด้านในนะคะ นี่คือด้านในของ Hilux Travo ของเรานะคะ เปลี่ยนด้านในนะคะ ภายในใหม่เลยนะคะ ตัวคอนโซลหน้านะคะ เปลี่ยนใหม่ พวงมาลัยเปลี่ยนใหม่ เกียร์เปลี่ยนใหม่นะคะทำให้ดูดีมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวหนูกดหยุดคลิปก็ได้แล้วถ่ายมาดูกันนะคะ ด้านในมีอะไรใหม่บ้าง พวงมาลัยแน่นอนค่ะว่าเป็นพวงมาลัยแบบใหม่นะคะ มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงนะคะ ปุ่มเปลี่ยนแทร็กอะไรครบเรียบร้อยนะคะ หน้าจอนะคะ แสดงมาตราวัดนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็เปลี่ยนใหม่เช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ก็เปลี่ยนใหม่นะคะ มีขนาด 7 นิ้วนะคะ ตัวนี้เป็นสีนะคะ ไม่ได้เป็นเข็มไมล์ดิจิตอลเหมือนแต่ก่อนแล้วนะ เป็นหน้าจอสีเลยนะ เดี๋ยวอีฟจะกด on ให้ดูสักนิดนะคะ นี่ ดูดีมากเลยนะ ส่วนมาทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ ขนาด 8 นิ้วนะคะ ตัวนี้ก็ เป็นแบบใหม่เช่นเดียวกันนะคะ เชื่อมต่อกับกล้องถอยหลังได้เรียบร้อยนะคะ พอเราใส่เกียร์ กล้องถอยหลังก็จะทำงานนะคะ ว่าถึงเกียร์แล้ว เดี๋ยวมาดูเกียร์กันก่อนนะคะ เกียร์ตัวนี้ก็จะไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วนะ เมื่อแต่ก่อนนะคะ ตัว Hilux Revo นะคะ จะเป็นเกียร์แบบขั้นบันไดนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ ในตัวของ Travo เราเนี่ยจะเป็นเกียร์แบบรางตรงแล้วนะนี่ เป็นเกียร์ออโต้แบบรางตรงแล้วนะ หมดปัญหาเกียร์เสียงดังปึ้งนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นตัว Revo เนี่ย คนที่ใช้จะรู้กันนะคะ เวลาเปลี่ยนจาก ตัว P มา R นะคะ เกียร์จะมีเสียงลั่นนิดหน่อยนะ ตัวนี้ก็ปรับเปลี่ยนมาให้แล้วนะคะ ส่วนตัวขับเคลื่อนนะคะ ตัวนี้นะคะ ไม่ได้เป็นตัวบิดแล้วนะ ตัว 4 wheel ของเราไม่ได้เป็นตัวบิดแล้วนะ เป็นตัวกดเอานะคะ เวลาจะใส่จาก 2H มา 4H นะคะ ก็กดลง ได้เรียบร้อยนะคะ ในการใส่ 2H มา 4H เนี่ยนะคะ ที่อีฟทราบมานะก็คือ ขับอยู่ไม่เกิน100ล้อตรงนะคะ สามารถใส่ได้เลย แต่ถ้าจะมาใส่ 4L นะคะ จะต้องจอดรถก่อน ล้อตรงนะคะ แล้วก็กดเข้าไป ดันลง ในการใช้เกียร์ขับเคลื่อน4ล้อนะคะ เอาใหม่ 2H มา 4 รถไม่ต้องจอดขับไม่เกิน100ล้อตรง ดันลงมาใส่ได้เลยค่ะ แต่ถ้าจะใส่ 4L ก็คือจะต้องจอดรถก่อนและก็ล้อตรงกดลงไปค่ะ ดันลง อันนี้คือการทำงานของขับเคลื่อน4ล้อของเราตอนนี้นะ ส่วนต่อมาค่ะตัวนี้นะคะ VSC การลื่นไถลนะคะ สามารถกดปิดได้แต่ใช้ไว้ดีกว่าเนาะ ตัวนี้นะคะเป็นตัว Stop Start นะคะ เครื่องนะคะที่ว่าเวลาจอดติดไฟแดงแล้วเครื่องดับเนาะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นขับเคลื่อน4ล้อ Type C มีมาให้แล้วนะคะ ส่วนระบบปรับอากาศค่ะ ระบบปรับอากาศตอนนี้นะคะของ Revo นะคะของ Travo นะคะโทษทีค่ะ นอกจากที่จะมีแอร์ลมเย็นแล้วนะคะ ตัวนี้ยังมีฮีเตอร์ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ฮีเตอร์ทำงานใช้งานได้จริงนะคะลองมาแล้วนะคะ ก็คือพอเราบิดไปที่เนี่ยมันจะเป็นลมอุ่นมาเลย ตัวนี้จะเป็นลมอุ่นออกมาเลยนะคะ ตัวนี้ค่อนข้างโอเคนะอีฟว่ามันดีมาก เพราะว่า มันก็สามารถทำให้ลมอุ่นออกมาจากรถได้นะคะ อันนี้หน้าจอค่ะ ตัวนี้ที่วางของเนาะ ถ้าเป็นในรุ่น4ประตูพรีเมียมขึ้นไปนะคะ ตัวนี้จะเป็นกล่อง cool box ดูใหญ่มากขึ้น คันนี้นะคะทำกระจกมองข้างสีดำเงาให้ด้วยนะอ่ะแล้วตอนเดียวของเรานะคะ มีระบบ BSM แล้วนะ ที่ว่าเตือนกระจกมองข้างนะคะ ที่เวลามีรถ ขับผ่านนะคะ ตัวนี้จะมีระบบเตือนให้เรียบร้อยเลยนะคะ เรียกได้ว่าตอนเดียว Standard Cab ของเราคันนี้ออปชั่นจัดเต็มแน่นอนจ้า ที่สอบถามนะคะว่าไฟตัดหมอกหลังเป็นแบบไหนนะคะ นี่นะคะคือไฟตัดหมอกหลังของ Travo นะคะ ตัวนี้สามารถเปิดปิดได้นะ ถ้าไม่ได้ใช้นะคะ ก็ปิดไว้นะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ย เวลาเราขับขี่ในตอนกลางคืนนะคะ ส่วนไฟตัวนี้มันจะแยงตาคนข้างหลังเรานะคะ ให้เรารับทราบไว้ก็ดีนะคะ ว่าตัวนี้มันคือไฟตัดหมอกหลังนะ ตัวนี้นะอ่ะเดี๋ยวพาไปดูไฟหน้าของ Travo กันค่ะ นี่พอเปิดไฟหน้าแล้วก็จะดู ดุดันเท่ขึ้นมานะคะ มีไฟตัดหมอกให้แล้วนะ ตัวนี้ใส่ไฟตัดหมอกขึ้นมาให้แล้วนะคะ จากเดิมที่ไม่ได้ใส่ไฟตัดหมอกให้นะคะ ตัวนี้ก็ใส่ให้เรียบร้อยนะคะ ดูเท่ดุดันมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าหากลูกค้าสนใจนะคะ สามารถทักแชทนะคะ หาอีฟได้นะคะที่เบอร์ 0885950592 นะคะ หรือว่าโทรมาคุยกันก็ได้นะ เราจะได้มาคุยเรื่องราคาชุดแต่งนี้กันนะคะ จะบอกเลยว่าชุดแต่งทั้งหมดนี้นะคะ รอบคันที่เห็นทั้งหมดนี้ บอกเลยว่ามีราคาเพียงแค่หลักหมื่นเท่านั้น สามารถบวกไปในราคารถได้นะคะ ผ่อนไปในราคารถได้นะคะ จัดส่งให้พร้อมนะคะ พร้อมกับรับประกันภัยชั้น 1 ออกจากโชว์รูมนะคะ แล้วก็รับประกันงานนะคะ ออกจากโชว์รูมนะคะ ถ้าหากใครสนใจนะคะ ในรถโตโยต้านะคะ ไม่ว่าจะรุ่นอะไรนะคะ อยากรบกวนนะคะ กดติดตามช่องอีฟไว้นะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ และคราวหน้านะคะอีฟจะมานำเสนอรถรุ่นอะไรนั้น อยากให้กดติดตามกันไว้นะคะสำหรับวันนี้ ลาไปก่อน บ๊ายบาย